เรื่องย่อ U-Prince Series 12 ตอน ตอน 10 ทิศ 10 ทิศหรือผู้ชนะ10 ทิศ พุทธิชัย เกษตรศิลป์ หนุ่มเจ้าชู้ นักปาร์ตี้ตัวยง เดือนคณะเกษตรศาสตร์ ทายาทคนเดียวของไร่วิมานดิน ที่สาวๆหลายคนหมายปอง เกิดถูกใจพริกแกง หรือ DJPK เอสเธอร์ สุปรีลีลา สาวฮอตคณะนิเทศศาสตร์ ที่ดันไม่หลงเสน่ห์ของสิบทิศ ทั้งยังเกลียดขี้หน้าตั้งแต่แรกเจอ ครอบครัวของทั้งสองสนิทกันมาก โดยช่วงปิดเทอม พ่อให้พริกแกงไปฝึกงานที่วิมานดินกับสิบทิศ ทั้งสองได้กลับไปวิมานดิน ทำให้ความทรงจำที่ทั้งสองมีด้วยกันตอนเด็กกลับมา ความสัมพันธ์ทั้งสองกำลังจะดีขึ้น แต่สิบทิศดันมีแฟนอยู่แล้ว นั่นคือ พิตต้า ณัฐพัชรวิพัฒกรคอนตระกูล สาวสุดฮอตที่ตามมาคอยกันซีนระหว่างสิบทิศกับพริกแกง และนั่นเป็นช่วงที่คี หนุ่มแสนดีรุ่นน้องของสิบทิศ เข้ามาทำคะแนนกับพริกแกงเช่นกัน สิบทิศพิสูจน์ให้พริกแกงเห็นว่าเขารักพริกแกงจริงๆ พริกแกงจึงใจอ่อนและยอมคบกับสิบทิศ แต่พอเวลาผ่านไป สิบทิศกลับไม่หยุดนิสัยเจ้าชู้แบบเดิม ทำให้เขากำลังจะเสียพริกแกงไป สิบทิศจะต้องพิสูจน์อีกครั้งว่าเขารักพริกแกงมาก พอที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองได้หรือไม่ ตอน คิรัน เรื่องราวของสาวหมวยอย่างซัง สนันทฉัตร ธนภัทรพิสาร เธอใฝ่ฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้พบรักกับเจ้าชายรูปงามดั่งเทพนิยาย โดยเฉพาะคิรัน ณวัฒน์ พุ่มโพงาม แอมบาสเดอร์แห่งคณะนิเทศศาสตร์สาขาภาพยนตร์ เอกกำกับ คนที่เธอแอบหลงรักมาหลายปี จนวันหนึ่ง ความฝันของซังใกล้เข้าความจริง เมื่ออาจารย์สั่งคิรันมาร่วมเรียนกับนักศึกษาสาขาเขียนบทอย่างเธอ แต่ก็ไม่รู้จะเรียกปาฏิหาริย์หรือความซวย ระหว่างทางที่ซังกำลังเดินทางกลับบ้าน ได้เกิดอุบัติเหตุสุดอนาถขึ้น เธอถูกรถซาเล้งเก็บขยะชนตาย ยมพบาลบอกว่าทั้งหมดเป็นความผิดพลาดของระบบซอฟต์แวร์นรก ทางนรกจึงส่งวิญญาณเธอกลับไปสู่ร่างเดิม แต่ก็ไม่วาย ซังได้เรียกร้องขอค่าชดเชยกับยมพบาล ซึ่งเป็นพลังวิเศษ แต่พลังที่เธอได้รับมานี้เหมือนกับการกลั่นแกล้งกันชัดๆ พลังนั้นคือ เธอจะเห็นภาพนิมิตในอนาคตทุกครั้งที่สัมผัสถูกตัวของคิรัน เธอจะได้แต่งงานและมีลูกกับคิรัน แต่เรื่องที่เธอลำบากใจคือ เธอไม่อาจสัมผัสคิรันได้ เพราะเธอวูบไปทุกครั้งที่จะไปสัมผัสตัว ตอน คิริว เรื่องราวของพินอิน ยานนีน ภารวีไวเกล จากคณะมนุษยศาสตร์ เป็นเด็กเรียบร้อยราวผ้าพับไว้ เธอชอบความเงียบและการอยู่ตัวคนเดียว แต่ต้องมาเจอกับคิริว ชลธรคงยิ่งยง หนุ่มหล่อแห่งคณะมนุษยศาสตร์ ที่เข้ามาเป็นพี่เทคแคร์ดูแลเธอ จากความรู้สึกที่อยากเป็นแค่เพื่อน เขาเริ่มรู้สึกชอบเธอจนเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาเลิกเจ้าชู้และไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครคนอื่นอีก จนทำให้พินอินโดนแก๊งส้มซ่ากลั่นแกล้ง แต่ทุกครั้งคิริวคอยช่วยพินอินไว้ได้ทันเสมอ เมื่อพินอินเริ่มรู้สึกดีกับคิริว แต่เขากลับตีตัวออกห่าง จนพินอินได้รู้ว่าคิริวหลอกเธอมาตลอด จนกระทั่งพินอินได้รู้ความจริงจากการสารภาพผิดของโซลีน ญาติสนิทของเธอว่า เป็นแผนการเธอเองที่ข่มขู่ให้คิริวเลิกยุ่งกับพินอินอีก ไม่งั้นจะทำให้พินอินอยู่ IUCA ไม่ได้ เมื่อพินอินรู้ความจริง ทั้งสองจึงเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ โดยเริ่มจากเพื่อนที่รู้ใจ และค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไป ตอน ฮิปปี้ เมลบี นด พนายางกูล เด็กสาวที่ใช้ชีวิตด้วยการใช้เหตุและผลมาโดยตลอด ไม่มีครั้งไหนที่เธอคิดและตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ความรู้สึก หรือแม้แต่เสียงเรียกร้องของหัวใจ โลกทั้งใบที่เธอรู้จักคือ เลโอ แฟนหนุ่มอายุเท่ากัน ซึ่งเรียนด้วยกันตั้งแต่ประถม ความเชื่อทุกอย่างของเมลบีต้องจบลงเมื่อเธอโดนแฟนหนุ่มบอกเลิกในวันครบรอบ 5 ปีที่คบกัน สิ่งที่เธอเชื่อมาตลอดว่า คนรักกันได้ต้องเป็นคนที่เหมือนเหมือนกัน ได้สูญเสียไป เธอเคว้งคว้างไร้ความรู้สึก จนได้พบกับฮิปปี้ กันชนุดเก่งการค้า หนุ่มล็อกสุดติด คณะศิลปกรรมศาสตร์ เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามสัญชาตญาณ โดยการฟังเสียงร้องของหัวใจเป็นหลัก และเป็นนักสะสมเสื้อยืดสกรีนวง The Beatles ที่เขาก็ตามหามาให้ได้ในวันเดียวกับที่เมลบีโนบอกเลิก คือวันที่ฮิปปี้ได้พบกับเมลบีที่ใส่เสื้อ The Beatles Limited Edition ฮิปปี้จึงถอดเสื้อที่ตัวเองใส่อยู่ แล้วเดินไปแลกกับเมลบี เมื่อเมลบีได้พบกับฮิปปี้ ก็อยากรู้ว่าคนที่ไม่เหมือนกันเลยจะสามารถรักกันได้ไหม จึงเกิดทฤษฎีหัวใจสุดจี๊ดขึ้นมา คือการทดลองเป็นแฟนกับฮิปปี้ 5 วัน เพื่อแลกกับเสื้อ The Beatles ที่เธอใส่อยู่ และการทดลองสุดว้าวุ่นที่เหมือนหลุดออกมาจากคนละโลกจึงเกิดขึ้น ตอน เซอร์เวย์ เรื่องราววุ่นๆของสาวสวยจอมเวอร์ เชอร์รี่มิลค์ วิรพร จิระเวชสุนทรกุล ที่มีใจรักด้านแฟชั่น แต่ต้องมาเรียนรัฐศาสตร์ตามคำสั่งของพ่อ เธอแอบเข้าไปเรียนในวิชาแฟชั่นอยู่บ่อยครั้ง จนทำให้เธอพลาดสอบปลายเทอมของวิชาคณะตนเอง อาจารย์โคร่าลงโทษให้เธอทำสารคดีความเป็นอยู่ของพลเมืองต่างด้าวชาวฮอนเซลในประเทศไทย ทำให้เธอต้องไปขอความช่วยเหลือจากเซอร์เวย์ ฐานัทโลคุณสมบัติ หนุ่มหล่อชาวฮอนเซลที่บ้าอำนาจและเผด็จการ เชอร์รี่มิลต้องคอยหาเรื่องบรรณาการมาให้ก่อน เขาจึงจะให้ความช่วยเหลือ ทุกครั้งที่เชอร์รี่มิลจัดการหาของให้ เขาไม่เคยพอใจของที่เธอหามาให้ จนเธอเหวี่ยงของใส่เขา และนั่นเป็นเหตุให้เขาเกิดความประทับใจในตัวเธอ เพราะว่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้กับเขามาก่อน จนถึงขนาดที่ขอเธอเป็นแฟน แต่เธอปฏิเสธ เรื่องราววุ่นวายเกิดขึ้น เมื่อความจริงเซอร์เวย์คือเจ้าชายและคู่หมั้นของเจ้าหญิงคารินที่บุกมาบังคับให้เขาแต่งงานกับเธอ แต่ทว่าเขาประกาศว่าคนที่เขาจะแต่งงานด้วยคือเชอร์รี่มิลค์ และนั่นทำให้สถานการณ์ของเธอไม่สงบ เพราะเธอเองก็ดันรักเขาเช่นกัน ตอน First Class มินิต ลาพิศลา อินทรสูตร ดาวคณะวิทยาศาสตร์การกีฬา เป็นหัวโจกของแก๊งส้มซ่า ที่ครอบครัวต้องประสบปัญหาล้มละลาย เธอจำใจต้องขายแบรนด์เนมทุกอย่างทิ้งหมด และปิดบังไม่ให้ใครรู้ แต่ถึงกระนั้น เธอก็ไม่สามารถปิดบัง BM เพื่อนชายคนสนิทที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กได้ BM เสนอให้แลกกับความลับกัน ที่คอนโดของ BM มินิตตกใจเมื่อรู้ว่า BM เป็นเกย์และกำลังคบหากับดาราชายชื่อดัง ในระหว่างที่ทั้งสองกำลังตกลงกันอยู่ First Class วลิชวิทย์ ไพศาลกุลวงศ์ ชายหนุ่มผู้รักษาความเที่ยงตรง เดือนคณะนิติศาสตร์ที่อยู่ห้องติดกับ BM ก็ออกมาบอกว่าไม่เห็นด้วย สุดท้าย BM ก็เคลียร์จนสำเร็จ ด้วยการให้มินิตย้ายมาอยู่ที่คอนโดของตัวเองเพียงลำพัง และต้องเรียนมารยาทและฝึกทำอาหารกับ First Class ทุกวัน ยิ่งอยู่ด้วยกันนานเท่าไร ความก้าวร้าวของมินิตก็ลดน้อยลง เธอเริ่มหลงรัก First Class อย่างไม่รู้ตัว แต่แล้วก็มีเนยเข้ามาเป็นรักสามเศร้า เรื่องราววุ่นวายชุลมุนจึงเกิดขึ้น ตอน ทีเล็กซ์ เรื่องราวของใบพลู ณัฐจารี หระเวชกุล คณะบัญชีที่ต้อนรับมือกับทีเล็กซ์ นนทนันท์ อัญญชูลีประดิษฐ์ หนุ่มฮอตไร้เดียงสาจากคณะวิทยาศาสตร์ ที่บุกเข้าไปขุดสนามหญ้าหน้าบ้านใบพลู เพื่อหาฟอสซิลไดโนเสาร์ ทำให้ใบพลูต้องหงุดหงิดเป็นประจำที่ต้องเจอหน้า และคอยรับมือกับทีเล็กทุกวัน ซ้ำทีเล็กยังคอยตามตื้อใบพลูไม่เลิกลา เพียงเพราะดันไปเห็นรอยยิ้มของใบพลูโดยบังเอิญ ทำให้ทีเล็กหลงไหล และพยายามจะได้เห็นรอยยิ้มของเธออีกครั้ง จนเมื่อใบพลูเลิกกับอิม วีรยุทธ์จันทร์สุข แฟนหนุ่มแฟชั่นดีไซน์ ใบพลูเริ่มมีความรู้สึกที่ดีให้กับทีเล็ก เพราะการได้เจอกันทุกวัน และได้เห็นความน่ารักของเขา ซึ่งทำให้โลกของใบพลูสดใสขึ้นกว่าเดิม แต่ถึงแบบนั้นใบพลูก็ใจอ่อนยอมกลับไปคืนดีกับฮิม แต่ตลอดเวลาที่อยู่กับฮิม ไม่สามารถทำให้ใบพลูเลิกคิดถึงทีเล็กได้เลย จนทำให้ใบพลูขอเลิกกับฮิมด้วยตัวเอง แล้วกลับไปหาทีเล็กที่หายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ จนสุดท้ายทีเล็กก็กลับมาหาใบพลูอีกครั้ง ทั้งสองจึงเริ่มความสัมพันธ์ด้วยหัวใจที่ไม่ปิดกั้น และจะไม่ให้อะไรมาเป็นอุปสรรคระหว่างเธอทั้งสองอีก ตอน ทีลิส ตอนทีซิส สวยใส สุทัศตาอุดมศิลป์ เป็นโรคกลัวฝน เมื่อฝนตกมาทีไร เธอต้องร้องไห้ออกมาทุกที จนวันหนึ่ง ฝนตกหนัก เธอได้พบกับทีซิส วรกรศิริสร คุณชายสะอาดแห่งคณะสัตวแพทย์ เธอกำลังจะร้องไห้ เขาดึงเธอเข้ามากอดแนบไว้ที่อก ทำให้เธอหลงรักเขาทีละนิดโดยไม่ทันตั้งตัว แต่สวยใสเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่า เขาอาจเป็นเกย์ และเขามีเพื่อนสนิทเป็นหนุ่มแว่นหน้าตาดี แต่ไร้มนุษยสัมพันธ์ ชื่อปันปัน ทั้งคู่สนิทสนมกันเป็นพิเศษ แต่หลังจากวันที่ทั้งคู่รู้จักกัน ก็มักจะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการขู่ฆ่า หรืออุบัติเหตุต่างๆ จนถึงเหตุการณ์ที่พีทเพื่อนสนิทของเธอถูกบุกทำร้ายจนถูกหามส่งโรงพยาบาล เธอคิดว่าเป็นฝีมือของปันปัน เธอจึงบอกกับทีสิทธิ์ให้เลิกยุ่งกับเธอ เธอมารู้ภายหลังว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด พีทจึงแนะนำให้เธอไปขอโทษทีสิทธิ์และบอกความในใจและพิสูจน์ไปเลยว่าทีสิทธิ์เป็นเกย์หรือไม่ ตอน ฮอก ฮอก จิรกิจถาวรวงศ์หนุ่มฮอตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ เอกการบิน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นที่สุดของมนุษย์ผู้เบื่อโลก เขาใฝ่ฝันอยากจะเข้าเป็นนักบินของสายการบิน พรามเมอร์แอร์ไลน์ให้ได้ แต่ปัญหาอยู่ที่ว่ามีคำสั่งให้ฮอกต้องเป็นเพื่อนกับใครคนหนึ่งให้ได้ก่อน ถึงจะผ่านการสอบเป็นนักบินอย่างสมบูรณ์ ทำให้ฮอกได้พบกับออโรรา สุวพิชไตรพรวรกิจ ดาราสาวชื่อดังจอมเอาแต่ใจ ลูกสาวคนเดียวของเจ้าของสายการบิน โดยที่ฮอกต้องคอยดูแลและทำตามคำสั่งของเธอทุกอย่าง ทั้งไปรับส่งทุกที่ เขาเรียนเป็นเพื่อนทุกครั้ง ทานอาหารพร้อมเธอทุกมื้อ และจูบลาเธอก่อนกลับบ้านทุกวัน และนั่นเป็นความรู้สึกดีครั้งแรกของฮอกที่มีต่อเธอ เพราะการจูบลาออโรรานั้นดูเป็นเรื่องที่ไม่น่าเบื่อเท่าไหร่สำหรับฮอก แต่ทว่าการไปไหนมาไหนบ่อยๆของเขาทั้งคู่ทำให้มีภาพหลุดออกมา เธอจึงถูกต้นสังกัดสั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้ยุ่งกับฮอกอีก เพราะเธอถูกวางตัวเป็นแฟน โปรโมทในวงการของฟรองซัว เพื่อที่เธอจะได้เกาะกระแสชื่อเสียง แม้เธอจะไม่คิดจริงจัง แต่ฟรองซัวเกิดชอบเธอขึ้นมาจริงๆ เลยพยายามตื้อเธออยู่เรื่อยมา แต่แล้วเมื่อฟิลิป อดีตคนดูแลคนเก่าของเธอกลับมา ทำให้ฮอกรู้ความจริงทั้งหมดว่า เขาเป็นตัวแทนของฟิลิปเท่านั้น ฮอกจึงตัดสินใจหายไปจากชีวิตของออโรรา ทำให้เธอไม่อยากจะใส่หน้ากากยิ้มอีกต่อไป เธอตัดสินใจสารภาพต่อหน้าสื่อว่า เธอไม่ได้เป็นอะไรกับฟองซัว และเธอรักกับชายคนหนึ่งนอกวงการชื่อฮอก และเรื่องราวความสัมพันธ์ของทั้งคู่จึงถูกจับตามาโดยตลอด ตอน แดช แดช ชัชวิทย์ เตชะรักพงษ์ เชฟหนุ่มสุดหล่อจากคณะศิลปศาสตร์การอาหาร ต้องออกจากบ้าน และต้องมาอยู่กับสาวเซอร์แสนสกปรกอย่างเลเน่ ชลา ดา อิมลาภรณ์ นักเขียนนิยายในนามปากกา อัศวินดาวหาง ที่ใครๆต่างก็คิดว่าเขาคือผู้ชาย ในขณะที่แดชกำลังยี้กับพฤติกรรมความซกมกของเธอ เธอกลับลุกขึ้นมาแปลงโฉม นั่นทำให้เขาตกใจในความที่แสนจะไม่ธรรมดาของเธอ และด้วยลูกอ้อนของเธอ ทำให้เขาใจอ่อน ยอมตกลงที่จะอยู่ด้วยกัน แต่มีข้อแม้ว่าเลเน่จะต้องทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อย เพื่อแลกกับการ ให้เขาทำอาหารให้เธอทานเช่นกัน เรื่องราวชีวิตดำเนินไปเรื่อยๆ ผ่านอาหารแต่ละมื้อทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เริ่มกลมกล่อมมากขึ้นไปเรื่อยๆ แต่จู่ๆก็มีผู้หญิงปริศนาเข้ามาในชีวิตแดช ที่แย่ไปกว่านั้น เมื่ออัศวินดาวหางถูกเปิดเผยตัวตนว่าเป็นผู้หญิง ทำให้นิยายของเธอต้องถูกระงับการพิมพ์ ทำให้เธอตกอยู่ในความสับสนระหว่าง เรื่องราวความรักของทั้งคู่ที่ก่อตัวขึ้น และเต็มไปด้วยรสชาติที่หลากหลาย ตอน ไบรอัน หมั่นโถ วรนิษฐาวรวงศ์ลูกสาวสุดที่รักของเจ้าพ่อแก๊งมาเฟียอุดร ที่ใครๆมักจะมองว่าเธอโง่เกินกว่าคนปกติจะเป็นได้ ทั้งเรื่องการแต่งตัวยันเรื่องคู่ครองที่ได้หมายมั่นกับหลี่ถังไว้ตั้งแต่เด็ก เธอใฝ่ฝันที่จะได้แต่งงานเมื่อเรียนจบมัธยมปลาย แต่หลี่ถังกลับขอเลื่อนงานแต่งออกไปก่อน ทำให้พ่อแม่ของเธอเปลี่ยนใจไปทางไบรอัน จุฑาวุฒิ ภัทรกำพล ลูกชายหัวหน้าแก๊งประจิม เจ้าของดีกรีแอมบาสเดอร์ของคณะบริหาร มาแต่งงานแทน มันโถพยายามคัดค้าน เพราะเธอไม่ชอบไบรอันที่เคยหัวเราะที่เธอโง่แถมอ้วนเมื่อวัยเด็ก ด้วยนิสัยนิ่งขรึมไม่ค่อยแสดงอารมณ์ใดๆของไบรอัน ทำให้หมันโถไม่ชอบขี้หน้ามากขึ้นไปอีก แต่ทว่าหมันโถได้รู้ความจริงว่าหลี่ถังมีแฟนอยู่แล้ว ชื่อน้ำฟ้า สาวสวยว่าที่ดาวคณะบริหารที่ทำให้เธอเสียใจหนัก ไบรอันมาปลอบและมอบความรู้สึกดีๆให้กับเธอ เธอเองเริ่มรู้สึกดีกับเขา แต่เธอไม่อาจลืมรักแรกของหลี่ถังได้ แต่ว่าหลี่ถังดันเริ่มรู้สึกกับหมันโถเป็นแบบคนรัก ทำให้เกิดการท้าดวลกันระหว่างไบรอันและหลี่ถัง เรื่องราวความรักวุ่นๆที่มีศักดิ์ศรีของแก๊งมาเฟียเป็นเดิมพันจึงเริ่มขึ้น ตอน เท็ดดี้ เมื่อหนุ่มหล่อคณะเศรษฐศาสตร์อย่างเท็ดดี้ อิสริยะ ภัทรมานพ ต้องใจอ่อนและเริ่มมีใจให้ชมพลิ้ง โฟกัสจีรกุล ยายจอมเปิ่นที่แอบหลงรักเท็ดดี้มาตลอด แต่อยู่ๆ ชมพลิ้งก็มีเรื่องเดือดร้อนต้องใช้เงิน แต่ด้วยความเปิ่นของชมพลิ้งที่ดันไปหลอกเอาเงินเท็ดดี้มา ถูกจับได้ ภารกิจการลงโทษจึงเกิดขึ้น จนทำให้ทั้งสองได้อยู่ใกล้ชิดกัน แต่เหมือนเรื่องร้ายจะกลายเป็นดี ทุกอย่างกำลังไปด้วยสวย จู่ๆรุ่นพี่ ทิชา ณัฐทิชานามวงศ์แฟนเก่าของเท็ดดี้ก็โผล่เข้ามาหวังทวงตำแหน่งคืน กว่าจะถึงจุดนี้ได้ ไม่ง่ายเลยสำหรับชมพริ้ง ผู้หญิงธรรมดา แถมมาหลอกเงินจากคนที่ตัวเองแอบรัก เรื่องราวซับซ้อนเกิดขึ้นเมื่อชมพริ้งต้องทำทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้กุมหัวใจชายที่ตนเองแอบรัก แถมยังต้องผ่านด่านแฟนเก่าของเขาไปให้ได้อีกด้วย